เอ้าเฮีย
เออ
กูเลือกก่อนใจเย็นเย็นเดี๋ยวเลือก
อ้าว กูเลือกหีแล้วกูชนะ
เมื่อขอ
กู
ดันเต้
พร
ชนะ
แล้วกันเอ็ดไอ้
ให้พระ
จะต้องพูดว่าไอ้
เฮีย
ทำโทษ
ฟิล์มเป็นคนเด็กไม่ดี
อะไรวะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเสียงมันพันๆกันจังวะ
คนมันเยอะกันอย่างเงี้ยเอา map ก่อนเอา map ก่อน
อ่า
อันนี้เคยเล่นหรือยังเคยหรือยัง
เคยเล่นแล้ว เล่นแล้ว
เคยหมดแล้ว
เคยหรือยัง
เล่นแล้ว
เคยหมดแล้ว
เคยหรือยังเคยหรือยัง
เล่นแล้ว เล่นแล้ว
เคยแล้ว
เคยหรือยัง
เล่นแล้ว
ไม่เอาด่านน้ำนี่กูไม่ชอบ
เคยหรือยัง มาออกเกม
อีกูเก็บภาษาไทยเกมนี้ป่ะ
The Paris ณ
ตัวสดอัมกูหายไปไหนวะ
แสดงโดยเฮียเขียนถูกว่ะตอนสระอำมึงหาย
ควายเอ้ยเห็นไม่รู้เรื่อง
มาแล้ว ว้าวว้าวว้าวเยสเคภาพแม่งโคตร
เห็ดหอ
ก็ภาพปกติอะ
ปัญญาอ่อน
เฮีย ไอเฮีย
เออ
hunter จุกจุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ไอเฮียลูกกระจอกมันขวางกู
ทำไมมาโดนกูวะ
ไป let's go let's go
ไอเฮียกู reload ปืนโย่ reload ปืนแล้วกูคลิกขวารัวๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียไอเตดคุยเฮียคาริเดตเดินแบบ
อ่า
โอ้โหโอ้โห
8 บิต เดินไอ้นู้นเดินเหมือนคนแหลกกัน
เดินแบบ
hunter แล้วล่อไปใส่คนอื่นอีกเหมือนเดิม
เยสเยส
น่าเกลียด
อุ้ยกระทะทองแดง
ปัญหาคือโดนกูเนี่ย
ควยเรียคิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดน ลนลามไอสัตว์ใครก็ได้ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
กูรู้สึกเหมือนมี hunter มา
อุ้ยกูโดนจกดาก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนขี่ผีขี่หัวโอ้ยโดนผีขี่หัวโอ้โอ้โอ้
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
เรียบไม่ใช่
ผีไม่กูสิเหี้ย
กูไม่ได้ขึ้นเลย
กูอยากรีคอม
กูไม่นอนยาวแล้วไอ้เหี้ย
กูอยากรีคอม กูอยากรีคอม
ผีแม่กูสิที่ไหน
กูกำลังจะตาย
กูนอนยาวแล้วไอ้สัตว์ อ๋อฮอ cover อยู่เออใครยิงกูวะ
บอทบอทบอท
บอทเหี้ย
บอท
ใช่เปล่า
เออ
แน่นะ
ใครจะกล้ายิงมึงไปเลย
เฮ้ยมาทางนี้เว้ยทุกคนทุกคน เพื่อนเพื่อนกู
ไปเลยคุณเล่นไปเลย วู้
เย็ดเย็ดเย็ด
ก็มาดิก็มาดิครับโอ้กลับแล้วครับไม่ใครอยู่แล้วครับโอ้คุณแว่น
Let's go Let's go
มึงไปเลยเฮียปิดประตูละ
เอ๊ะ
Let's go Let's go
ซอมบี้ไม่กัดซอมบี้ขวดกูแทน
Let's go เร็ว
นี่สัตว์กีตาร์จานแดง
วิ่งเลยบักหามวิ่งเลย
อู้
เฮ้ย
อ้อพ่อมใจ
กู Charger ไปแล้วไปต่อยต่อย
เดินไหน
Charger ต่อยมัน
ล็อก
ต่อย
ดูมันเลย
ไอสลัดผัก
ต่อยลักกี้ปอง
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่ใช่ตัวล่อฮัลโหล
ปองปอง ไปเลยถังมหัศจรรย์
คาตามะ โอ้อย่าอย่าอย่า
เหี้ยฟันไอ้สัส
เจอถังแล้วตู้
ไอ้
ตอนดอผมยังคมกว่าเยอะ
นี่ไงไฟเลยโห
ยึดกดไรดื้อ
โคตรแม่นโคตรแม่นโอ้
เย้ใช่
ลูกเป็นไฟเลยอุ้ยเฮียวิชวิช
ไม่เกี่ยวกับที่เป็นเสาไฟฟ้าเลย
วิช
อะไรนะ
ลูกเป็นไฟวิชคิดว่ามึงเจ๋งเหรอมาดิวะ
ใจเย็น
เฮ้ย
เดินผ่ากองไฟมาเลย
ๆไหนวะ
นี่ไงมาดินี่จุกจุกจุกมาดิกูจุกกูจุก
โอ้
แป๊บนึงนะ
กูจุก
จูไป
โอ้โหท่าเดินมึงโคตรทีโพ
แล้วใครบอกให้กูแค่
อุ้ยสับปีเตอร์
สไอ้สัส
อะไรทำเฮียอะไรนี่ไงตายไป
ทับตูดกูแล้วตูดทับหน้า
ซอมบี้ไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ
นี่ไงยิงคาตะปะโอ้ยเฮียอ้าวเฮียล้มชิบหายใครยิงกูวะ
เอา
ผมช่วยสาวน้อย
ช่วย
โอ้ย
เหี้ยเลือดกูตึกตักตึกตัก ตึกตักตึกตึกตักตึกตึกตักเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยเหี้ยกูไอ้ลักกี้หลังมึง
โอ้
มาแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
ปาหินปาหิน 300 เมตรตู้ม
กูไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยมาแล้ว เป็นนี่อะไรเห็นหีเหรอเห็นหีแล้วข้างเห็นหีแล้ว
มาแล้ว
เห็นหีแล้วข้าง ยิวยาโชว์ซอมบี้ไปดินี่เป็นไง
โคตรเฟี้ยว
มาเดี๋ยวกูช่วยมึงเองปัง
ไกลๆ ช่วยพ่อ
เอาเย็ดแม่ยิงไม่โดน ตู้ ไปดิรออะไรอ่ะไม่ไปวะ
เอาไปดิโอ้ย มันจะระเบิดบึ้มบ้าไม่ได้นะเว้ย
ใครจะตายวะไอ้ลักกี้อ่ะ
ใจเย็นดิ
โอ้โห
เฮ้ย
แห่มาทั้งหมู่บ้านเลยสัส
อุ้ย
เดี๋ยวอะไรฮีโร่
เป็นอะไร
กูหลุด
มึงเห็นเลือดกูไหมเลือดกูเหลือ
โอ้ไม่นะ
เหลือสอง
โอ้โดน
กูเหลือหนึ่ง
เมื่อ
กระทืบ
แล้วเนี่ย
กี้เลือดกูเหลือ 2แล้วกูโดนทีมตัวเองยิงตายไม่กระทืบก็เหี้ยอะไรนี่เตะหน้ากูอยู่นี่
ไอ้สัส ทุบซอมบี้ทุบ
ไม่เห็นตำรวจนะนี่ตำรวจเตะหน้ากูไอ้เหี้ยลุมสาดกระสุนแม่งก็ไม่ตาย
ไอ้แต่ต่อไปนี่เป็นสะพานไหม
เฮ้ย
บ้าวะเนี่ย
เชี่ยไม่ใช่มนุษย์เหรอ
โชคดีนะเพื่อน
ยิงโอเว่นไอ้นุยิงยิง
โอเคเลย มากูจบแล้ว
ยิงคนนี้ยิง ยิงมันไอ้นุยิง ไอ้นุยิงให้โดนดิไอ้นุ ปิดประตูหนีเลยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรมาแล้วไม่
อู้
โอ้
อู้โดนอ้วกด้วยอู้อู้กระทืบเยสโหแอนิเมชันสะพานลง 2014ว่ะเฮียโคตรโคตรสวย
เยสมึงจับปืนล่องหนว่ะไอ้สัส
มาครับ RTX สู้ไม่ได้
ไม่เป็นไงโหเป๊ะเฮีย ปล่อยให้ถงเฮลิคอปเตอร์ทอยอกด้านหนู
ถึง
กูเกลียดภาษาไทยเกมนี้
ถง ทำไมข้างบนนี้มันดูสปายจังวะ เฮียไส้ลาย
มีโดดร่มไหมฮะฮอปจีฮอปจี
ไป
เฮ้ยโดนเฮียกูเห็นจริงด้วย Charger มาไม่ได้หรอกเฮียมึงติดเอ้าเฮียลักกี้
อุ้ยมันตกกูตกน้ำมาแล้ว
ไม
โอ้โห่
ฮันเตอร์เทพซ่า007เชียแล้วกูจะไปรับไอ้นุยังไงกูขึ้นไม่ได้
กูจะไปยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแท้งมาด้วยปัญหาเนี่ย
เฮียแทงมาไอ้นุไอ้เฮียมันซัดตกสะพานตุย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะมันปารถใส่มึงมึงคว่ำแน่นอน นี่โอ้โหโดดมารับหินเป๊ะเลย
อุ้ยมันถอยหลังมาเลย
กูยิงช่วยอยู่กูยิงช่วยอยู่
โอ้โห
อู้หูคว่ำเลยโอเว่
มงไปหนึ่ง
พอรอด
นกู
ที
ในพวกหนึ่งพระเจ้าเนี่ย
โอเคโอเคโอ้โหเหี้ยส่วนนี้มึงดีว่ะ
กูคนไทย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอาเครื่องชุบวิ่งกลับไปชุบกูก่อนเร็วกูอยู่แค่ในน้ำเอง
ลาย โอ้โห ลงไปกูก็เป็นเพื่อนมึงดิ
เออ
กูเจอปืนกลหนักแล้ว
แทง เว้นแทงไอ้หำ
ไอ้เหี้ยขึ้นไป
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเป็นแท้งละ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มุมที่แทงอยู่เลย
โอ้ย
เพื่อนรัก
กูโดน
ตาย
มาเลย
กูมาช่วยแล้วเอ
ไอ้เหี้ย
ตาย ทิ้งเลยทิ้งเลยช่างแม่งทิ้งเลย
อโดนเครื่อง
ไปเลยทุกคน
ไปขึ้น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 อ้า
ไปเลย
แต่คนโดนขี่หมดเลย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้
ไม
เหี้ยจ็อกกี้
เย
่
มาจ็อกกี้ มาจ็อกกี้มาเออ
เย้เริ่มใหม่กันเถอะ
โอ้กูเหนื่อย
สุดท้ายก็เริ่มใหม่วาย
มึงกูเหนื่อย1 ชั่วโมงแล้วมึง พี่เดจาวูเหรอวะ เราอยู่ที่เดิมเดจาวูเปล่าวะ
เราไม่เคยผ่านตรงนี้มาเลยใช่ไหม
1 hour later.
มั้ง
เฮียพวกเราไม่โคตรเก่งเลยทีมช่วยเหลือมาแล้วรีบขึ้นไปเร็วเย็ดแม่มึงดูสภาพพวกกูไม่ให้รีบขึ้น
จะตกตอนนี้
มันมีปืนกลอ่ะแต่ว่าปืนกลแม่งอยู่หลังแทงมึงมีเพื่อน ขึ้นดิวะทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครเปิดรับไฟมา
โล
กูเนี่ย
โอเคครับกูรอดแล้วหนึ่ง
เนี่ยไปดึงแทงมาน่าจะอยู่กับโอเว่น
กูต้องรอดกูต้องรอด
เดี๋ยวอุ้ยเชี่ยพ่อมึงดิ
อ่ะกูไปแล้วกู
โอ้ยโดนตบ
ไอ้เหี้ย
ไปด้วย กูเดินไป
พวกมึงไม่มีความช่วยเหลือกูเลยดอ
ไม่ช่วยแล้ว
เร็วๆเข้า
เอาตายแล้วเหรอแทงตายแล้วเหรอ
มาดีโตไพโตมันเร็ว
กูเลือดเสือ13มีดอกกูเหลือแปด
คุณหวัง
วิ่งไม่ไหวแล้ววิ่งไม่ไหว
ไปนะคุณวาง
กูอยู่ใกล้ๆเฮียอ
คุณหวัง
อกมาช่วยกูเถอะเฮียแทงก็ตายแล้วไม
โอ๊ย่กูไปไม่ได้กูติดผี
เล่น
โอ
เล่นมาตั้ง้นานกูเพื่อมาตายนี่เอง
Let me go จิมจิม
โอ้โห
Let me go
Let <laughs> me go เจ็ด
จิม
เอ้
แม่กูตาย
ยกูเหนื่อย
จิมโอ้
เฮ้ยสะพานแตกไปเลยเยอะ
กับสู่ขีดไปที่เรียบร้อย ลาก่อนคุณหวัง
FPS drop เป็น layer เลยทีนี้
กูตายเดี๋ยวมันจะขึ้นเนี่ยไว้อะไรให้กับ
ไว้อะไรให้คุณหวัง
ไว้อร่อยให้กบ
ไอ้เหี้ย
กูเกลียดภาษาไทยเกมนี้